ทาง โน่นแหละสวิตเซอร์แลนด์เยอรมัน อเมริกาก็มีน้องแกง ขอบคุณอย่างมากมายกายกองทุกคู่ทุกคนเด้อ เมืองไทยก็มีพี่มาศ อยู่เยอรมันกะ น้องพัดจี้หนูเม โยนให้กันประจำพี่วันสวิต แล้วก็ สาวไทยไก่บ้านสวีเดนนั่นละ สาวไทยละโยนให้ดี ดี บ่ ถิ่มบ่ทุ่มกัน ทุกวันนี้เพิ่นก็มา เพิ่นบ่ค่อยสบายสาวไทย กินยาจนฝากฟาวเบิดเพิ่นว่า เป็นไข้หวัดนี่ละมั้งอากาศเนาะสวีเดนหนาวบ่หนาวส่ำใดบ่รู้บ่ได้ถามเพิ่นแต่ว่าส่วนมากก็สิหนาวแหละเนาะต่างประเทศเนาะ สวีเดนสวิตเซอร์แลนด์เยอรมัน สู้ไป ว่าสิถอยก็สงสาร เจ้าของได้บุกมาปานนี้แล้ว สงสารหมู่เพิ่นที่ อุตส่าห์โยนเหรียญมาให้เนาะ อุตส่าห์โยนเหรียญมาให้ ให้ได้ครบจำนวนพ่อสิได้ เก็บเหรียญต่อ แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอีกผู้หนึ่งก็ คุณหมอครับ บ้านหมอสอน YouTube ล่ะครับทุกคนคงสิรู้จักกันเนาะคุณเพิ่งรู้จักบ่บุคุณเพิ่งรู้จักไหม หมอสอน YouTube อะครับบ้านหมอสอน YouTube เพิ่นแจ้งเก่ง บ่ลืมเพิ่นเลยเพิ่นต่อไป มีหยังเพิ่นก็บอกก็สอนนั่นโทรมาทางอัน โทรไปทาง Facebook แล้วก็ อัน เขาร่วมกันนี่ยังก็ ประชุมสายกัน ซุ่มสายกันแล้วก็เห็นน้ำกันเห็นหน้าจอน้ำกันเพิ่นก็บอกไปกดตรงนั้นไปกดตรงนี้ กดตรงนี้กดตรงนั้น บอก การเสียภาษี เสียภาษีอเมริกาเสียภาษีญี่ปุ่นเสียภาษีต่างๆนานาแม่นเพิ่นบัดคันบ่มีเพิ่นนี่คือว่า บ่ได้มานั่งฝอยอยู่จั่งซี้ดอกเฮ็ดบ่เป็น อันงูๆปลาๆไปเรื่อยอยู่ผู้เดียวเฮ็ดบ่เป็นซะเลยล่ะ เข้ามาใหม่ๆนี่ ช่องเจ้าของยังเฮ็ดบ่ถูกอยู่ตั้งรหัสไว้ก็ให้เพิ่นเพิ่นก็บอกว่าจำรหัสตัวนี้ให้ดี เข้าช่องถ้าเครื่องพังเครื่องหยังไปจำอีเมลไว้จำรหัสเข้าช่องไว้ ถ้าเครื่องมันพังถ้าเครื่องมันน็อกอะนะเพิ่นก็บอกก็สอนโอ้ยเพิ่นจะแม่นดีครับ บ้านหมอสอน YouTube บ้านหมอสอน YouTube ขอบคุณขอบคุณเพิ่นอย่างมหาศาลเลยมากมายก่ายกองเลยคุณหมอ แล้วก็อีกผู้หนึ่งก็น้องกา คนจันทร์ชาแนลอันนั้นก็โยนเหรียญมาให้โยนเงินมาให้เป็นร้อย200พุ่นล่ะบ่แม่นธรรมดา โยนให้โยนให้อ้ายพงษ์คนโก้ตะกี้เขาเจ้าได้เอิ้นว่าบักปึก <laughs> เขาเจ้าได้เอิ้นว่าบักปึกเด้ปึกคักหลายยายไพยายไพก็ได้โยนให้มาดามสุมาดามสุก็ได้โยนให้โอ้หลายคนย่อยกันซอยให้มันเจ้าก็มันดีเนาะมาดามสุยายไพมาดามสุโยนดีแท้ยายไพก็โยนดีแท้มันอยู่ต่างประเทศกันทั้งเพศบ่ฮู้ว่ามีไผฟังอยู่บ่น้อหรือแม่นเว้าอยู่ผู้เดียวบ่